Happy Family Radio
FM หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
คุณกำลังฟัง FM หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand FM หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสช่วงแรกวันนี้จับกระแสสื่อ แน่นอนครับ เรื่องของกระแสที่สื่อมวลชนเขาให้ความสนใจตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี แล้วก็เรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา รวมไปจนถึงเรื่องของการที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ก็คือสามประเด็นหลักนะครับ ซึ่งสื่อมวลชนเขาให้ความสนใจ วันนี้เราจะเริ่มกันที่ข่าวปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งผมก็ได้เรียนแฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า การที่บอกว่าลงตัวแล้วอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงนั้นเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการตรวจ แต่ก็มีข่าวออกมาว่าไอ้ที่บอกว่าลงตัวแล้วเหลือแต่รอตรวจประวัติและนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้านั้นเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพียงข่าวปล่อยออกมาที่ออกมาสยบกระแสนะครับของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลในการที่พยายามจะต่อรองตำแหน่ง นี่ล่าสุดนะครับทางด้านของกลุ่มสสพรรคไทยสร้างไทย ก็บอกว่าสสในกลุ่มห้าคนเนี่ยได้เข้าชื่อสนับสนุนรัฐบาลแพทองธารชินวัตรทั้งในการปรับคณะรัฐมนตรีที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้รวมไปจนถึงการที่ให้คุณแพทองธารนั้นเป็นนายกต่อ แล้วก็ทั้งห้าคนนี้เนี่ยนะครับที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มไทยสร้างไทยเนี่ยได้ส่งชื่อคุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เข้าดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นี้ โดยล่าสุดเนี่ยจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้เนี่ยเมื่อนายฉันทวิทย์ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยในโควต้าของไทยสร้างไทยเช่นนี้ ก็จะทำให้ไม่มีชื่อของนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ เข้าร่วมในคณะรัฐบาลชุดนี้แต่อย่างใด นอกจากนั้นยังมีรายงานข่าวมาว่า ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงที่คุณฉันทวิทย์ ได้รับเนี่ยเป็นโควต้ากลางของพรรคเพื่อไทย ที่ให้กับกลุ่มสสที่มาสนับสนุนรัฐบาล เมื่อดำเนินการนะครับเกมการเมืองแบบนี้ ตอนนี้เป็นรัฐบาลก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคอื่นก็ทำบ้าง นะครับก็ อย่า แอะ อย่าโวย นะครับนี่ก็คือเรื่องของการเมือง ที่หยิบยกมานำเสนอ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีข้อเสนอจากกลุ่ม ธุรกิจภาคเอกชน นะครับกลุ่มนักธุรกิจและก็ภาคเอกชนเนี่ยเขามีข้อเสนอต่อรัฐบาล นะครับว่าควรจะดึง นายแบงค์นาย ธนาคารหรือนักการเงินเนี่ยมานั่งในครม.ชุดใหม่ เพื่อที่จะได้เป็น ตัวหลักสำคัญในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมไปจนถึงส่งเสริมการค้า นะครับการลงทุนเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องนี้อยู่นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ เขาเสนอมานะครับที่จะให้รัฐบาล เชิญในส่วนของ คนนอกที่เป็นนักธุรกิจนักการเงินเข้ามาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดยคุณสุนทรสถาพร นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร ก็บอกว่าดูโผคณะรัฐมนตรี ที่จะปรับกันใหม่นี้เนี่ย มันยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจได้ เพราะว่าเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยในขณะนี้ จากผลกระทบ ต่างๆที่ถาโถมเข้ามา ทั้งความสั่นคลอนทางการเมืองสงครามการค้าและสงครามตะวันออกกลาง ตลอดจนก็พิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยนะครับก็ ควรจะนะครับ เอาคนนอก ซึ่งเป็นนักธุรกิจ นักการเงิน นะครับและมีความเชี่ยวชาญด้านบริหารการจัดการเนี่ย เข้ามาอยู่ในครม.ชุดนี้ เพื่อที่จะได้ช่วยกันทำงาน ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมไปถึงการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับที่ยังอยู่ในระดับสูง และก็ต้องถือว่านี่คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลและก็ภาคธุรกิจด้วยอ่ะ นี่ภาคธุรกิจเขาว่ามาอย่างนั้นนะ นะครับ นั่นก็คือบอกให้นายกแพทองธารเนี่ย ไปเจอนักการเงินการธนาคารที่ก็มีความรู้ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องการเงินการทองเข้ามาช่วยดีไหม นะครับ จะได้ได้ทำงานแบบราบรื่นนะฮะ เอาละมาดูกันต่อ นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็อย่างที่เสนอไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับว่าเปิดประชุม สมัยวิสามัญในวันที่สามกรกฎาคมเนี่ย พรรคภูมิใจไทยก็จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเรื่องของ การยื่นญัตติ ในการที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย ทางด้านของพรรคประชาชนโดยคุณพริษฐ์เนี่ยก็บอกว่าต้องขอคุยกับพรรคเพื่อไทยก่อน นะครับแล้วก็ขอที่จะ ยังไม่ให้คำตอบ แต่ขอจะเป็นการคุยกับพรรคภูมิใจไทยในการที่จะวิเคราะห์ เรื่องของโอกาสจังหวะ แล้วก็ข้ออ้างในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ อย่างชัดเจนก่อนจึงจะให้คำตอบได้ แต่ล่าสุดเนี่ย นะครับทางด้านของ พรรคการเมือง นะครับอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ย นะ ก็ประกาศ นะครับจะเข้าร่วมลงชื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ ในส่วนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐบาลชุดนี้ ชุดที่เขากำลังจะปรับกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ล่าสุดอีกเช่นกันครับ ทางด้านของคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ก็บอกว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ได้มีการสั่งการให้สสร่วมลงชื่อ กับพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการทำหน้าที่ ผู้นำรัฐบาล นะครับ ในส่วนของความรู้สึกของพรรค พลังประชารัฐเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าปล่อยบทบาทการนำหรือการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี นะครับของคุณแพทองธารต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะมีพฤติการที่จะนำพาให้ประเทศไปสู่ความเสี่ยง ส่งผล นะครับส่งผลให้ประเทศไทยอาจเสียเปรียบในการรักษาอธิปไตย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่อง คลิปเสียงสนทนา ระหว่างนายกแพทองธารกับฮุนเซนเนี่ย เขาก็บอกว่า มันสะท้อนเห็นว่าเป็นผู้นำที่อ่อนแอและขาดประสบการณ์ในการเจรจา ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประวิตร มีความเห็นว่าการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้สสทุกคนของพรรคพลังประชารัฐพร้อมร่วมลง พร้อมร่วมลงรายชื่อยื่นขอเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลนะครับ ก็เรียกว่ามีความพร้อมนะครับ ในส่วนของ พรรคพลังประชารัฐในการที่จะร่วมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ตามประมวล นะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ไปดูทางด้านของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของการอภิปราย ไม่ไว้วางใจเนี่ยล่าสุด ท่านนายกแพทองธารเนี่ย ก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ว่าในส่วนของเรื่องนี้นะครับก็มี การพูดถึงกันเป็นอย่างมาก ซึ่งท่านนายก ก็ตอบสื่อมวลชน บอกว่า นะครับ ประธานโทษนะนายก ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะเดินยิ้มขึ้นรถ อย่างเดียวเลยนะครับขึ้นรถ หลบกลุ่มผู้สื่อข่าวขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับมาปฏิบัติ หน้าที่ ทันทีนี่นะครับก็ไป ถามไปให้สัมภาษณ์กัน นะฮะอยู่ที่โรงแรมฮิลตันพัทยาอ่ะนี่นายกก็ บอกว่า นะฮะไม่มีความคิดเห็น เรื่องที่จะถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยฝ่ายค้านนะครับ เอาละ ไปดูต่อ เรื่องของ การเมือง เรื่องด้วยว่านโยบายการเมือง เมื่อวานนี้หลายท่านคงจะทราบแล้ว นะครับว่า เขามี เรื่องของการ จะเอากัญชา นะครับเข้าสู่การควบคุม บางกลุ่มก็เรียกร้องกัญชาเสรี นะครับบางกลุ่มก็บอกว่ามันไม่อาจจะเสรีได้ล่าสุดเนี่ย นะครับที่กระทรวงสาธารณสุขโดยรัฐมนตรีว่าการ คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย นะครับได้พูดถึง แนวนโยบาย ว่าด้วยเรื่องของกัญชา มันควรจะเป็นเสรีหรือจะเป็นในส่วนของการควบคุม ล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุม หรือว่ากัญชา ตามพอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยเอกสารนั้น นะครับ ได้ระบุว่า เป็นการสมควรปรุง นะครับสมควรปรับปรุง ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องสมุนไพรควบคุม หรือว่ากัญชา นะครับที่ลงวันที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยพูดถึงประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะที่กำหนดให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมที่มีค่าต่อการศึกษาหรือวิจัย หรือมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพ นะครับให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพสถานการณ์ในปัจจุบัน นะฮะ ซึ่ง เรื่องนี้เองเนี่ยก็ต้องตามดูกันต่อนะครับว่าเขาจะแก้เขาจะปรับกันอย่างไรเพราะนี่มันเป็นแค่ นะครับข่าวที่ออกมาครั้งแรก เรื่องกัญชาเสรีเนี่ยนะครับปรากฏว่านักเลงโซเชียลหรือคนที่เขามีความรู้เรื่องโซเชียลเนี่ยเขาก็ไปแกะ นะครับ คำมั่นสัญญาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข วันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ มีการยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมหรือว่ากัญชาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในเอกสารนั้นเนี่ย ระบุไว้ว่าเป็นการสมควรปรับปรุงประกาศกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุม นะฮะ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ย ในส่วนของกระทรวง สาธารณสุขเนี่ยเขากำหนดให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมที่มีค่าต่อการศึกษาและวิจัยหรือมีนัยสำคัญทางเศรษฐกิจเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพ นะครับในปัจจุบันประกอบกับปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีกฎหมายใดมาใช้ควบคุม เป็นการเฉพาะเพื่อไม่ให้ถูกใช้ไปในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ นะครับเขาก็มีมาตรการควบคุมออกมา อ่ะ แต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันทำไมเหมือนกับยุคของ ภูมิใจไทยดูแลกระทรวง สาธารณสุขเลยเนี่ยนะฮะเขาบอกนี่เอ๊ะก๊อปปี้ ของท่านอนุทินมาเนี่ยนะครับเกือบทั้งดุ้นเลย ไหนล่ะบอกว่าเป็นกัญชาเสรี นะครับก็เขา ไม่ต่างจากการลอกการบ้านแล้วล่ะฮะอ่ะ อันนี้เขาจะไปว่ากันอย่างไรจะเปิดศึก โจมตีกันไปมาอีกหรือเปล่าเราก็ต้องจับตาดูนะฮะ มาดูเรื่องนี้กันต่อหน่อย นะครับ นั่นก็คือ เรื่องที่ ในส่วนของ การอบรม นะครับ นี่เขาจะเขาเพิ่งมีการ อบรม นะครับในส่วนของ ว่าด้วยเรื่องของ เยาวชน ประธานโทษนะ เขามีการ อบรม นะครับ ชุมชนทั่วประเทศว่าด้วยเรื่องของบทบาทผู้นำนี่ก็คือกระทรวงยุติธรรม เขาเปิดอบรม นะครับพี่น้องชาวชุมชนทั่วประเทศ เพื่อให้ตระหนักรู้และก็คิด ในบทบาทผู้นำ เพื่อจะนำไปสู่การเสริมสร้างยุติธรรมกับสังคมนี่นะฮะอันนี้ เป็นเรื่องของ ในส่วน ของกระทรวงยุติธรรมนะฮะ เอาไปดูเรื่องอื่นกันบ้างนะครับ ไปกันที่เศรษฐกิจหน่อย ที่เศรษฐกิจเนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันยังมีปัญหา นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนการเจรจาและก็คืบหน้าไปมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในส่วนของ <coughs> รัฐบาลอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศ อัตราการจัดเก็บอย่างเป็นทางการ อันนี้ว่าด้วยเรื่องของการ จัดเก็บ ภาษาภาษีการค้าของสหรัฐอเมริกาต่อประเทศไทยนะครับ มาดูในส่วนของ ว่าด้วย พูดถึงการพลิกวิกฤต เป็นโอกาส แหมตอนนี้หัวข้อ ในการที่จะจัดสัมมนารณรงค์ แล้วก็เก็บ เงิน ผู้เข้าร่วมเนี่ย ก็ต้องบอกว่า แหมมันยังเป็นอะไรที่ ได้รับการนิยมอยู่เยอะ นั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะไปสู่เรื่องของการที่จะ มีองค์ความรู้ในการยกระดับคุณภาพชีวิต ว่าด้วยเรื่องของการสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ เอาละครับไปต่อกันที่เรื่องของแรงงานไทย นะครับที่เดินทางออกจากประเทศอิสราเอล ก็จะถึงประเทศไทย ในวันนี้ เรื่องนี้สถานเอกอัครราชทูต นะครับ ของไทยที่กรุงเทลอาวีฟเนี่ย ก็ได้โพสต์ผ่านเพจ Royal Thai Embassy นะครับ ก็บอกว่าในส่วนของแรงงานไทยเนี่ย ที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยได้เดินทาง กลับ ออกจากออสเตรเลียมาประเทศไทย นะครับโดยล็อตที่สองเนี่ยมีจำนวนเก้าคน นะครับแล้วก็จะ มีการเข้าประเทศไทยผ่านด่านนะครับผ่านด่านทางบก โดยจะเดินทางกลับ นะครับประเทศไทยจำนวนเก้าคนเดินผ่านทางด่านทางบกของอิสราเอลนะครับต้องขออภัยด้วยครับ โดยแรงงานทั้งเก้าเนี่ยได้เดินทางต่อไปยัง ด่านฝั่งจอร์แดนเพื่อรอเดินทางกลับประเทศไทยโดยเครื่องบินโดยสาร ระหว่าง นะครับ เป็นสายการบินระหว่างประเทศจากกรุงอัมมานไปมายังกรุงเทพมหานครแล้วก็คิดว่าจะถึงกรุงเทพมหานคร นะครับในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยแหละนี่ก็ เขาก็เตรียมการอพยพนะครับดูแลคนงานไทยในอิสราเอล รวมไปจนถึงในอิหร่านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มสถานการณ์มันจะรุนแรง เพราะฉะนั้นสถานทูตไทยเนี่ยเขาก็เตรียม นะครับในการที่จะอพยพคนงาน ที่เป็นแรงงานไทยแต่ตอนนี้นะครับบอกใครมีความประสงค์จะกลับก็สามารถกลับได้เขาจะช่วยดำเนินการจัดการในการกลับให้นะครับ เอาละครับ ช่วงแรกจับกระแสสื่อเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าว่ากันต่อ ในช่วงที่สองและก็ช่วงที่สามครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus